สวัสดีจ้าข้าวจี่มาและจ้า ช่วงนี้กำลังท้องอืด ท้องอืดจุกเสียดแน่นให้กินหญ้า นี่แซ่บขนาดเลย ใครบ่แซ่บข้าวจี่แซ่บเด้อ แซ่บแต่ว่า เล่นกันเล่นแล้วเด้อ ที่สิกินหญ้า ที่รู้สึกท้องอืดจุกเสียดแน่น ไปทางไหนบัดนี้ไอโอเลี้ยง ไอโอเลี้ยงขึ้นมาเป็นเป็นบันบัน อืม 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 เอาเอา มาทางนี้เร็ว อย่ามาเวียนเวียนกันเดี๋ยวมันสิได้กัดกัน ไป ไปวิ่งกับไอโม่ไป ไอโม่อยู่ไหนไปวิ่งกับไอโม่ไป ไป ไปวิ่งกับน้องแผน วิ่งกับไอโม่ไป โม่ไปเร็ว อืมอืม แล่นดุกดุยดุกดุยดุกดุย ไปละข้าวจี ไม่มีอะไรมาก โม่ โม่ อืมอืม เอา แผนแกก็พามันวิ่งหน่อยอ๋อมันที่ต่ำคน เอาดีๆวิ่งดีๆไปวิ่งกับน้องดีๆ เอา ตัวจะเท่าพี่แผนแล้วเนี่ย ห้าหกเดือนเอง เปลี่ยนจากชื่อโมโม่เป็นซูโม่แล้วนะครับ เพราะว่าน้องบึกบึน เป็นผู้หญิงที่บึกบึน ชื่อว่าซูโม่ เรียกว่าซูโม่ พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาน้องซูโม่ไปว่ายน้ำกับพี่จีพี่แผนแล้วเดือนหน้า ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย